อันนี้ก็เป็นไม้ข้าวหลามกาบแดงนะ ไม้ข้าวหลามกาบแดงเนี่ยเราจะตัด เราเราจะตัดไอ้แบบที่ว่าเราจะใช้ไม้ลำอ่อนไม้ลำแก่ๆจะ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 ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าลำไอ้กอหนึ่งนี่ผมจะเอาไว้กอกอแม่แค่ไม่ไม่กี่ต้นนะครับ ที่เหลือก็จะตัดตัดให้เขาขึ้นหน่ออย่างเงี้ยครับผม ไม้ตัวนี้ก็เอาไปในงานจักสานกอหนึ่งก็จะเอาไว้ประมาณยี่สิบกว่าลำสามสิบลำนั่นแหละครับ กอหนึ่งนี่นะนะฮะ ลำก็ประมาณสองนิ้วกว่า เนี่ยเนาะอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ เสร็จแล้วอันนี้ยังเราถ้าเราจะตัดข้าวหลามนะ เราจะตัดได้แค่ช่วงนี้ช่วงนี้จะได้แค่สามสี่ป้องเองแต่ว่ามันยังอ่อนเกินไปเรายังไม่ตัดนะ จะตัดประมาณปลายกุมภานั่นแหละเพราะว่าตัดไม้ข้าวหลามเนี่ยมันใบมันยังไม่คลี่นะ เราถึงจะเริ่มตัดมันเนาะ เพราะว่าไผ่ข้าวหลามนี่มันเหมาะกับงานที่ว่ามันมันไปได้อยู่อยู่หลายๆอย่างเป็นไม้เนื้ออ่อนก็จริงนะ แต่ถ้าลำแก่ๆมามอดก็มอดก็ไม่กินนะครับเนี่ยไม้สามสักสี่ปีห้าปีไปแล้วเลยนะมอดเขาจะไม่กินเลย เออมันก็เป็นไม้ถือว่าคุณภาพดีแต่ว่าจะบางนิดหนึ่ง หลักๆแล้วคนก็เอาไปทำข้าวหลามแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะเอาไปในงานของงานงานจักสานทั้งหมดเลย ก็มันก็ปลูกใกล้ๆบ้านได้ครับเนี่ยนี่ก็เป็นบ้านไม้ไผ่ที่ผมสร้างไว้เนาะ ข้างบนอีกหลังหนึ่งเนี่ยฮะ เออก็อยู่กับปลูกหน้าบ้านปลูกอะไรได้ครับเป็นไม้ไผ่ขนาดเล็กประมาณสองนิ้วไม่เกินสามนิ้วเต็มที่ครับผมกับไม้ไผ่ข้าวหลามนี่นะไม้ไผ่ข้าวหลามนี่มันเราจะเลือกเพาะจากเมล็ดปีนี้ได้จากเมล็ดเยอะมากครับผมเพราะว่าอายุปลูกทีหนึ่งนี่เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเลยครับเพราะว่ามันหกสิบ หกสิบปีเจ็ดสิบปีมันถึงจะถึงจะตายอีกรอบหนึ่งเงี้ยนะ คือไม้ไผ่เนี่ยคือเราปลูกครั้งเดียวอะเราก็เก็บเกี่ยวแต่ได้ตลอดเวลาเลย อย่างกอนี้นะ มันถ้าเราปลูกปลูกไปอาชีพก็ได้ได้ประมาณกอนี้ก็น่าจะเพราะปกติผมจะขายบ้องละสามบาทนะ อ่ากระบอกหนึ่งนะ อ่าลำหนึ่งก็ได้ประมาณสักแปดแปดถึงสิบกระบอกแค่นั้นเอง อ่าลำหนึ่งก็ประมาณสามสิบบาทอย่างเงี้ย อ่าถ้าลำละสามสิบบาทเราไว้ทั้งยี่สิบลำก็กอกอละหกร้อย แต่ว่าไม้นี้ไม่ต้องรอไม่ไม่ต้องรอถึงสองปีสามปีครับ อายุแค่แปดเดือนเก้าเดือนตัดขายแล้วครับ คือเราขายไม้เน้นขายไม้เนื้ออ่อนแล้วก็เหลือให้เขาทำแม่พันธุ์สักสี่ห้าต้นเท่านั้นเองนะที่เหลือผมผมก็ตัดสางกออย่างเงี้ยตัดตัดตัดเสร็จแล้วก็ปีหน้าเขาหน่อเขาก็ขึ้นมาใหม่ หน่อเขาจะขึ้นมาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเนาะอยู่ที่การบริหารจัดการของกอไผ่นะกอไผ่นี้มันถ้าเราไม่สางไม่แต่งเลยมันก็ไม่ได้เนาะบางคนตัดข้างบนอย่างเดียวอย่างเงี้ยทางของผมผมก็จะตัดเพื่อก่อนที่เขาหน่อจะออกมันก็จะได้ไม่คดตรงเดี๋ยวลำวิ่งยาวขึ้นไปข้างบนเลยครับเนี่ย อันนี้อ่าเพิ่งเดือนประมาณ เดือนกรกฎาเนาะกรกฎาสิงหาแหละเพราะเราจะตัดข้าวหลามประมาณช่วงเดือนประมาณสักเดือน ตุลาประมาณปลายตุลาตุลาพฤศจิกาข้าหน้าหนาวอะเนาะ ก็จะเริ่มทำข้าวหลามขายกันอย่างเงี้ย อ่าผ่าตัดขายที่สวนสวนก็เป็นแปลงใหญ่อยู่เนาะอันนี้ก็ปลูกไว้หน้าบ้านที่พี่เขามาขอซื้อพันธุ์บ้างบางคนเห็นว่าเออไผ่ข้าวหลามมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยเออก็เห็นหน้าตาไผ่ข้าวหลามเป็นแบบออกประมาณนี้นะอย่างเงี้ยพี่บางคนก็เอามาขอเป็นพวกงานจักตอกบ้างเงี้ยบางคนก็ไปขอไปเผาบ้างเนี่ยครับกอนี้แทบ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 จะไม่ได้ขายแจกฟรีเผากินเองกันหมดเลย ไม้ไผ่กอนี้นะครับผม โอเคนะครับ ใครชื่นชอบกับไผ่ข้าวหลามกาบแดง